ยาย ถ้าบ่ได้มาโคกเก็บเห็ดมือนึงนี่มันเป็นยังไงอาการเว้าให้พี่น้องฟังกันนะ
มันเป็นเทิงไข่เทิงหนาวปวดขาปวดแข้งปวดไปเบิดขันบ่ได้มานะ
โอ้
อาการนะ
เป็นจังซั่นบ่
งดเงียดอีก
เออหงุดหงิด
อารมณ์เสียคนเบาหากับบ่ได้
เออแต่ผู้ใดไปเว้าเรื่องเห็ด ให้ยายฟังยามมื้อเช้านี่ว่าโคกใดออกนี่ คันบ่ได้มานี่เป็นอารมณ์เสียหงุดหงิดโลดแม่นบ่
แม่นอารมณ์เสียอุ้ยฝุ่นเพิ่นได้
โอ้ยเพิ่นน่ะเบิ่งแหน่ ถ้าเป็นเพิ่นได้หยัง
เพิ่น เพิ่นขี่มอไซค์ไปมีแต่เขตมาหัน
โอ้บัดนี้ก็ก็จินตนาการได้ว่ามันต้องออกหลายแท้แม่นบ่
แม่น
อืมเนาะ
กินข้าวกระแซบ
ผู้ใด เออ
กันได้มา
เออเอามานี่ให้เว้าซะเด้อพี่น้องผู้ใดอัน เจ็บเฮ็ดได้ก็อย่าไปเว้าให้คุณใจผมได้ยินเด้อ เออพามาเนี่ยเว้าซื่อๆซะว่า โคกนี่ผมก็ว่ามันเที่ยวมือเป็นมือล่ะเอา
อ๋อกะสิลำบากคักปานนั้นบ่พามากับแม่นรถแม่
เออบ่ได้ลำบากดอกแต่ว่ามาเที่ยวก่อนได้บ่เอา
บ่ได้
เออบ่ได้เนี่ย
อืมบ่ได้
ก็ยัง ผู้ใดไปเก็บมาได้ว่าหมู่บ้านน่ะวันนี้ก็มื้อนี้มาอีกเด้
บ่ได้ เอาหาแต่มันออก
เออ หาเห็นมันออกเอาพามาแล้วมื้อนี้ถ้าบ่ได้ก็อย่าว่ากัน ถ้าบ่ได้มื้อนี้มื้ออื่นมาอีกวะ
มาคันได้ยินว่าออกมาอีกคือเก่า
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะคนมันกับมันอีหลีเอา มากับมาทันละ เบิ่งทางไปโคกพี่น้องเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งทางที่ว่าผมพาคุณยายมาเก็บเห็ด อืมที่ว่าโคกที่ว่ามาบ่อยแหละเอาตอนช่วงนี้กำลังฮิตฮอต ฮอดโคกฮอดปลาแล้วทางเขาโคกก็สิเป็นแบบนี้ ครับจนว่าคักก็ มาทุ่งนาเจ้าของนั่นแหละ
ไปตอนนี้ลงลงลง
ลานจอดรถที่คุณเคย หมองเก่าโอ้มื้อนี้ก็มี รถกระบะเพิ่นมาจอดก่อนแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก่อน
คันคันคันเข้าไปฝุ่นเลยมันสิเป็นได้ยี่
ก็บ่รู้เพราะว่ารถใหญ่ไปได้บ่ ถ้าจะไปข้างหน้าไงมันเฮาก็บ่เคยไปมันสิไปไส